หมดเวลาเกรงใจ แน็กเปิดแชทโต้พี่สาวไหนบอกไม่เคยให้อะไร หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า นักแสดงหนุ่ม แน็ก ชาลี ไตรรัตน์มีปัญหากับสี่พี่สาวถูกกล่าวหาว่าก่อหลานทวงเปียโนหลาน และอีกสารพัดประเด็น ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเสียความรู้สึก ประกาศไม่ได้อยากมีพี่น้องอีกแล้ว ขณะที่ล่าสุดแน็ก ชาลีได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน X พร้อมเปิดเผยข้อความแชทที่มีการพูดคุยกันเรื่องรถ และแน็กยังได้บอกอีกว่า อ้าวสรุปไม่เคยให้อะไรเลยหรอ ไม่เคยขอคืนนะ ของทุกชิ้นและไม่เคยทวงด้วย เป็นคนให้คือให้นี่ จะมีอะไรเอามาคืนอีกไหม นี่ไอพวกที่ด่าผมอะพวกคุณก็จะด่าอยู่ดีใช่ไหม ปีนี้ผมบอกแล้วนะ ว่าผมไม่สนใจหรือมานั่งเกรงใจใคร ยิ่งใครลามปามไปถึงน้องๆ หรือคนใกล้ตัวผม ที่พวกเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ใครพิมพ์ หรือโพสต์อะไรโง่ๆไว้ ก็โง่ดี ผมเตือนทั้งสองฝั่งพิมพ์อะไรกันก็พิมพ์ฉลาดฉลาดด้วย เพราะสุดท้ายไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณวันที่ต้องมานั่งเสียเงินมากมายแน่นอน อยากได้น้องเป็นคนธรรมดาได้ ไม่ต้องห่วงนะคำตอบหลายๆ เรื่องอยู่ในแชทกลุ่มที่พี่สาว ผมพิมพ์กันยาวมากมาย มีคำตอบทุกเรื่องที่หลายคนสงสัย อ่านแล้วขำ แต่ดีตัวผมแทบไม่ต้องตอบเอง ขอให้ทนายผมเคาะป๊อกๆให้ก่อนว่า ลงแถลง หรือโพสต์อะไรได้แค่ไหนเนื่องจากพี่สาว ผมได้ส่งแชทตกลุ่มส่วนตัวทั้งหมดให้คนนอกที่ไม่ใช่ผมดู อีอีแถมตอบให้หลายๆ เรื่องด้วย ฟังดีๆนะ ตอนนี้ใครไม่อยากมีปัญหากับผม ผมก็ปล่อยผ่านไม่มีปัญหาด้วย ส่วนใหญ่ไม่ยุอะไรผม ผมไม่ใช่เจ้าตัวที่อยากมีปัญหากับผม ผมก็จะปล่อยผ่านไม่บ้าจี้ไปด้วยเนื่องจากผมไม่เป็นฝั่งพวกคุณมายุผม หรือฝั่งผมเอง อยากรู้เลยมาแกล้งยุ เพราะไม่มีใครใช้หน้าจริง ๆ เลย ในที่นี้มาด่าผม 555 ส่วนใครอยากมีปัญหากับผมมาผมเบื่อแล้ว ขี้เกียจทำงานด้วยช่วงนี้ ใครที่เคย เก็บข้อมูลไว้ให้ผมเรามารื้อๆกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่องทางไว้ให้ส่งมาสมทบ กับไอ้พวกที่มันโดนแน่ ๆ อยู่แล้วของทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทั้ง Facebook TikTok และก็ในนี้ เฮ้ดีใจยังกูไม่ฟ้องแม่แล้วนะ กูฟ้องทนายมาสักพักและชิเมโจได้ฮ่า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 ขอให้เป็นวันที่ดีครับ